เราสวัสดีค่ะ
มาดิ
อ้าวหมูกระทะอีกแล้วกับบรรยากาศแบบ
พี่จ๋า
<laughs> อุตส่าห์แอบ <laughs> นี่อยู่กับสาวนุ่นนุ่นอีกแล้ว
ถ้ากล้องหกหมื่นห้าหมื่นหกหมื่นไม่สวยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้ววะ
สูง ถ้าไม่สวยนะ
อยู่กับนุ่นนุ่นอีกแล้วนะคะ
ไปไหนก็มีแต่นุ่น ๆ
นุ่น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 มา
เขาจะรำคาญเราไหมอะนุ่น
มากับนุ่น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 อีกแล้ว นุ่นนุ่นนี้ไม่กินส้มตำนะคะ แต่นุ่นนี้กินได้ทุกอย่างเลยค่ะ ไม่เลือกหน้า ดูหุ่นก็รู้นะคะ ทุกคนค่ะ
ผอมแล้วนะนี่
บอกเลยพูดเล่นเขาล้อเล่นเฉยๆแต่นุ่นนี้กินแต่หมูกระทะเลยนะคะ
ผอมกว่าเมื่อก่อนน่ะ ไม่กิน ไม่กินของคาว
เอามายืมก่อนดิตัวเองเอาไว้ทีหลังให้เขายืมก่อน
อ๋อก็จะถ่ายกินเหรอ
อ้าย
ดูนะคะ กุ้งตัวใหญ่มาก อ๋อ
อุ้ย ของดิบนะนั่นน่ะ
ดูครับวันนี้พา พาเจ๊จ๋านุ่นนุ่น
พี่เหี่ยวมาทำไมก็ไม่รู้ผู้ชายคนเดียว
ห่วย แล้วทำไมไม่ขับรถกันมาสามคน
ลุง ลุงมาปกป้องน้องๆนะคะ
ลุง
เดี๋ยวก็มากันสามคน เดี๋ยวก็นู่นนี่นั่นอีก
ลุง
คือก่อนเราจะมาได้เนี่ย
ฮัลโหลแม็ก ใกล้มาถึงยัง
พาไปเข้าหมู่บ้านผิดนะ
ฮะ โอเคโอเค
หมู่บ้านที่เขากักตัวน่ะ
เนี่ย พาสาวมาเรียบร้อยแล้ว รีบมานะ เออเออ
บอกคนเดียวกับเป็น
ฮัลโหลพี่แม็กอยู่ไหน
อืม
อ๋อวิ่งงานอยู่ อ๋อ
อืม อะไรเนี่ย ไม่เนียนเลยเห็นหมดแล้ว
ไอ้แย่
นี่ไงเพิ่งคุยกันเอง
คำก็แม็กสองคำก็แม็กนะ
เฮ้ยดังไปคนทีทำบาปเขา
แม็กมีหลายคนเลยไม่ได้แม็กมีคนเดียว
อืมโอ้โหสีหน้าท่าทางอืมอืม
มือ
บรรยากาศมันได้มากเลยนะ เรามากินหมูกระทะเนี่ย
วิวก็ดีครับวิวดีครับบ้านนาถาวรนะคะ
นี่กินกุ้งก่อนนะ
อ่าเจ๊จ๋ากินกุ้งนะคะ
ตัวใหญ่เว้ย
อืม อืม
แซ่บ
ยังมันอย่าถ่ายว่ะไม่กล้ากินเลย
อืม
เขาสิ
อืม เตรียมเตรียมนึก
อ่า
อืม
อ้าม
อืม
เดี๋ยวกินหมูกระทะคนเดียว
ที่ได้เขาถ่ายอะ
อันนี้น้ำจิ้มหนูใช่ไหม
ใช่
อืมจะย่างให้กิน
ถ้าเดี๋ยวกินไม่สนใจใครด้วย
กินอะไรแบบว่าไม่มีรสชาติมากเลยอะ
ไม่อร่อยใช่ไหม
ไปแปรงฟันใหม่
แปลงแล้ว เปลี่ยนใหม่แล้วอะ
อืม
ช่างเอี่ยวบอกกินอย่างเดียวไม่สนใจใคร
กินไม่พูดไม่จานะคะ
กินในนี้เสร็จแล้วก็ไปกินชาบูอยู่เมือง
นี่เราอยู่บ้านนาถาวรนะคะ บรรยากาศแบบสุดยอดแล้ว เรามาฟ้าหลังฝน
เอาเราแค่หอยแครงได้ ไม่กินก็ได้วะ
ตัวเองได้เอาที่เขียนคิ้วมาไหม
ทำไมอะ
อุ๊ย
เอามาเขียนหนวดให้มันหน่อยดินี่ตรงเนี้ย
เออ วันนี้แม่แต่งตัว
แกล้งมันตรงนี้แหละ แล้วก็ให้มันเดินออกไปจากร้าน
อืม
เอากล้าไหมอะ
กดเลย
เออ
หนึ่งสอง
เออกลัวอะไรใช่ไหม
ออกมาดิ
หนึ่งสองสาม
อยู่หน้ารถไปเอามา
สองสองนาทีสี่สี่นาทีนาทีอะไรล่ะ
นี่แหละบอกแล้วว่าอย่าเรื่องมาก
หึ
ได้ช้าเลย
ไม่ทำให้กินเลย
อันนี้อะไรนี่
ชาเขียวกะทิ ถูกแล้ว
ถูกแล้ว
ชาเขียวกะทิ อ๋อ มันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม ชาเขียว
คนด้วยนะ
ก็คนไง
คน คนว่ะ เนี่ยนะคน
อย่า
โอ้เจอซ้ายด้วย
กระเด็นโอ้
อ๋อ นี่ไง ชาเขียวกะทิ ชาเขียวกะทิหลอด
คือสัวเนี่ย หลอด ปลามาแล้ว แต่ไม่ใช่ของเรา เขามาหลังเราใช่ไหมเขาได้กินของเรา
ชาแก้ ชาแก้หลอดนี่สุดยอดนะอืมหมูกระทะยั่วๆจ้า
เราต้องปิดฝาแล้วก็คว่ำมัน
เอาอะลูกพี่
มาแล้วมาแล้วเจ๊จ๋า
ความว่ะ
อืม
โอ้ยมาแล้ว
อันนี้ปลาอะไรนี่
บ่าวมาส่งปลาค่ะ
ปลานิลลุยสวนครับ
ฮะ
ปลานิลลุยสวนครับ
สวนอะไรสวนมันไหม
ครับ
ฮะ
ผู้บ่าวโสดไหมคะ
เออ นี่ สาวถามมาผู้บ่าวโสดมานี่
โสดครับ
โสดครับ
โสดแล้วเมียอยู่บ้านล่ะ อ้าว
อื มอย่าเอานิสัยตัวเองมาพูดเล่นสิ ทำไมไม่บอกว่าเสื้อขาวก็โสด
โสดครับอยู่นี่ แต่เมียนะอยู่บ้าน แต่เราเขาพูดยังไม่จบไงเออไม่แล้วอันนี้ก็โสดเหมือนกันนะเนี่ย
โสดครับ
นั่นเห็นป่ะ
โสดครับ เสื้อขาวก็โสดค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าตานะ
เสื้อขาวก็โสดค่ะ
เนี่ยโสด
อุ้ยวางก่อนค่ะไม่มีมือถือ
โสดแล้วเมียอยู่บ้านล่ะ
มีแต่แม่กับยายครับ
มีกับมีเออมีแต่แม่กับยาย
โอ้มีแต่แม่ ลูกกตัญญูอีกแล้วเฮ้ไม่ต้องอาย โอ้มาที่นี่มีแต่ผู้บ่าวโสดไหม
ไปพี่เหยียงไป ไปรออยู่บนรถ
เออ
เออ
อืม
เวลาอย่างนี้เราไปรออยู่บนรถ
ไป แล้วเวลาจ่ายตังค์ค่อยมาจ่ายตังค์โสดครับ
โสดเพิ่นว่า
ทำไมไม่บอกว่าหนูก็โสดค่ะ
เมื่อไม่
ไม่ได้
เมื่อกี้ถ่ายนี้อยู่ ลงไม่ได้
อืม ลงไม่ได้เหรอ
แค่ไงถึงมันโตวะ
เอาข้าวผัดมานี่นี่ คุณกินข้าวผัด
โอ้เราจะแค่หอยแครงได้ไง ได้กิน
เรานี่สั่งมาแต่ใหญ่ๆใหญ่ๆเลย กินให้หมดนะ เอาหนักหนักหนักหนึ่ง เทใส่หนาดิ
เจ๊จ๋ามันมีซ่อมไหมในนั้น
หนักหนึ่ง
มี
หนึ่งสองใจเย็นเย็นใจเย็นเย็นอืมโอ้ผัดต้มนี่
เขากินกันแบบเงียบๆแต่เรากินแบบเสียงดังถ่ายคงถ่ายคลิป
พวกนี้มันบ้าถือแต่กล้อง
พวกนี่มันบ้า ก็ย้อนเขาว่าเนี่ยว่าเราบ้านี่แหละ
เอาได้เงิน
เอาไหมซ่อม
นั่นเห็นบอล่ะ
นุ่นเอาซ่อมไหม
ไม่เอาเลย
ซ่อมไหมไม่ซ่อมใช่ไหม โอเค
ซ่อม ซ่อมอะไรอะไรพี่
จากแล้ว
ใครเอาข้าวเหนียวก็ เอ้ย ข้าวผัดก็บอกด้วย
อืมอร่อยครับอร่อยวิวอย่างสวยเลย แต่เสียดายมันย้อนแสงอ่ะ
น่าจะไปนั่งนู่นฝั่งนู้นนะ
ไม่มีคนเต็ม
ไปตีกันนะ
ไปไปพี่ไปอืมปลานิลลุยสวนครับ
ลุยสวนอะไร มันสวนบ้านนุ่นไหม
ไม่ไม่ดี มันเป็นสวนผักนี่ เห็นไหมมีสวนผักใช่ผักผักอะไรนะผักสลัด
สวนผัก
อืมมีมีผักสลัดไม่พอมะเขือเทศแครอทกระเทียม
จะมาด่าอะไร
อุ้ยยาไม่ได้
ดา
ตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะเอง
ทำไมทำไมมันขึ้นไปเลย
ไอเน็ตเขาหลุดก็บ่นอยู่นั่นแหละ เออไปเลยไปเลยไปเลย
เฮ้ยอันนี้มันสุกยัง
เออ
แม่เข้าไปนี่
มาเด้อค่ะ
ใคร
FC ทุกคนค่ะ
หมดเลย ว่าจะถ่ายคลิปแล้ว
มากินหมูกระทะกันนะคะ
แม่มาไม่พอตะโกนเรียกพ่อตอนนี้แกมาดูลูกแกว่าลูกแกเป็นบ้าแล้วทำอะไรก็ไม่รู้
วันนี้วันว่างนะคะ ลูกแกเป็นบ้าแล้ว
ทำอะไรนี่ลูกแกทำอะไรพ่อก็เข้ามาพ่อหมดคำที่พูดเลยทำไปทั่วเนาะ
เออ
ส่วนแม่นะรู้ไหมแม่หัวเราะน่ะเอาแม่หัวเราะขำตั้งนานเอาแต่พ่อ
แซ่บไหมช่างเอี่ยว
อืมใส่หัวเดินออกไปเลย
ไม่ได้ถ่ายคลิปบอก
ไม่ไลฟ์ TikTok อยู่ตอนนั้นน่ะ
อืม
เดินเข้ามาแบบมาเรียกกินข้าว
บอกให้ถ่ายคลิป
วันไหนเราว่างเราก็จะมาเจอกันแบบนี้ เกือบทุกอาทิตย์เลย
ใช่
อันนี้เรา
อาทิตย์ละหนึ่งครั้ง
เอออาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็พอเนาะ เจอกันบ่อยเดี๋ยวมันจะเบื่อกันน่ะ
บ่อยเกิน ไม่ อันนี้อาทิตย์ละหนึ่งครั้งแล้วเนี่ยบ่อยเกิน
อืม
แล้วก็จะแยกย้ายกันไปแล้วนะคะ
ไม่เดี๋ยวก็จะถึงช่วงไหนจะช่วงเกี่ยวข้าว เดี๋ยวถึงหนูวิ่งดินก็
ใช่
ห่างหายแล้ว
อันนี้ก็จะไปเกี่ยวข้าว นี่ก็จะไปเกี่ยวข้าวนะคะ
เดี๋ยวพี่ก็จะลงเหนือแล้ว ขึ้นเหนือแล้ว
เออมาต่างคนแต่ต่างไปทำงานแล้ว
รู้ได้ไงว่าจะไปเหนือนี่
เจมส์บอก
ไปลงไหนอะ
เหนือก็มาลงอุดร
นี่นะคะทุกคนคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะบ๊ายบายเจอกัน
เหนืออุดรนิดหนึ่ง
จากอุดรมาเหนือนะ
คลิปหน้าจ้า
โอ้จากอุดรมาเออจากเหนือมาอุดร
เหนือไหนล่ะ
ภาคเหนือน่ะ
ก็เหนือไหน
มีอะไรสาระ
เหนือสุรินทร์เนาะ <laughs> เหนือสุรินทร์ก็ศรีสะเกษ
ลอยครับ
นี่พี่ทางนี้วิวทางนี้สวย
หมดยัง
อะไรแม่
กินเยอะนะ แต่น้ำหนักไม่ขึ้น
ไม่เราสั่งมาหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย
เหมือนจะหมดแล้ววิ
หมดแล้ว ใครทักตก
ไม่ได้เลิศหรูอะไรนะคะ ก็กินกันแค่นี้แหละค่ะ นานๆที เปลี่ยนบรรยากาศ อยากกินท้องปลาน่ะ อืมกินนั่นน่ะ <laughs> เร็วๆ นุ่นนี้ก็ต้องไปเรียนอีกนะคะ กี่โมงนี่
บ่ายโมงแล้วไหนจะเรียน
เวลาเรียนเท่าไหร่ บ่ายโมงแล้วเด้อ
โอ้ยังไม่ส่งลิงก์มา
ไหนตรงไหนตรงนี้นะ
ทั้งมา
แม่
ใช่
เป็นไร
อืมกำลังมีโมเมนต์ตักอะไรให้อย่างงี้อะ
นานๆทีจะได้เห็นนะคะ
กลัวโดนด่าล่ะสิ
เอา
เบิ่งเอาแต่กัน เอาแต่กังมาให้กันแหม โอ้
ตักไม่ได้เนาะไปทางหัวเลยไป
อืม ไม่ชอบกินหัว ชอบกินท้อง ต่อยท้องแล้วก็กินแบบนี้
อ่ะเรียบร้อยใส่เสร็จ
อืมเอาวางนี้ เออ
โอ้โห
คือเราแปรงสีฟันใส่ยาสีฟันผิดนะคะ คิดผิด
ชีวิต
ชีวิตเปลี่ยน ลิ้นแบบไม่รับรสน่ะ หรือว่าเราเป็นโควิดวะเนี่ย <laughs> รับรสไม่รู้รสชาติอะไรเลย ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย
ที่เหี่ยวถ่ายคลิปอยู่.